안녕 สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของยิน Babyyeneyeon นะคะ วันนี้ยินจะมาแต่งหน้าในลุคนางเอกเกาหลีเป็น feel นางเอกเกาหลีที่แต่งแล้วดูสวยมากนะคะ แล้วก็สามารถ แบบไปแต่งตามได้ แล้วก็เครื่องสำอางราคาถูกจริงๆ ซื้อจากเซเว่นด้วย แล้วก็ หาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะ บางชิ้นบางอันนะ แล้วก็ราคาไม่เกินพันแน่นอนนะคะ เพราะยินไม่เคยแต่งเกินพันทุกที อยากให้ทุกคนแบบ ซื้อจับจองได้แล้วก็แต่งได้ง่าย ๆนะคะ ลุคนี้ใช้รองพื้นแต่ ดูสิ ดูผิวดิ มันสวยแบบ มันสวยอะทุกคนมันสวยมากนะคะ แล้วก็ ลิปคือสีสวยมาก เห็นไหม เป็นลุคที่แบบดูเนียนๆนะคะขาวๆเนียนๆชมพู แล้วก็ ดูไม่ ได้แต่งเยอะอะไรขนาดนั้น แล้วก็สวยด้วยนะคะ ก่อนไปดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวแรกที่จะใช้ก็คือรองพื้นใช่ไหมทุกคนรองพื้นเราก็ต้องแบบการแบบปกปิดเบาๆ แล้วก็ไม่หนาเกินไป แล้วก็เป็นการปกปิดที่แบบ เนียนแล้วก็ไม่หน้ามันนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือรองพื้น Maybelline Fit Me นะคะ ที่แบบ ใช้แล้วแบบ เขาไม่ได้การหน้าเยิ้มมาทุกคน ลงให้ดูครึ่งหน้านะคะ นี่จะใช้เป็นกับพัฟ cushion นะคะทุกคน แป้งนะคะ ยินก็จะเซตบริเวณ T-zone นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากหรือว่าเป็นตรงจมูกนะคะ ที่มีโอกาสมันง่ายยินก็จะเซตตรงนั้น ยินก็จะปัดคิ้วก่อนนะคะ เพราะว่าคิ้วเราสีเข้มสีดำอะไรแบบนี้เราจะปัดให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก่อนเขียนคิ้ว เขียนคิ้วยินก็จะเขียนบริเวณหางคิ้วเท่านั้นนะคะ แล้วก็ จะถมบริเวณหางคิ้วที่รู้สึกว่ามันแหว่งแล้วก็ยังไม่สวย พาเลตตานะคะ ยินจะใช้สีน้ำตาลในการลงทั่วบริเวณเปลือกตาแล้วก็ ใต้ตาเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ช่วยให้สีมันนัวขึ้นนะคะ ในการแบบใช้ สีอะไรพวกนี้นะคะ จากนั้นยินจะใช้สีที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ในการแบบ เขียนใกล้ๆขอบชิดใกล้ๆขอบชิดขนตานะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยให้แบบตาเราดูมีมิติมากขึ้น จากนั้นนะคะยินจะใช้สีที่สว่างขึ้นมาหน่อยมาทาที่ ตรง ใต้ตานะคะ เพื่อให้ตาเราดูมี ลูกเล่นขาวขึ้นมาหน่อยดูแบบหน้าตาเราไม่ น้ำตาลจนเกินไปนะคะ จากนั้นยินจะดัดขนตานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปปัดมาสคาร่านะคะ มัสคาร่าที่ยินจะใช้นะคะเป็น Maybelline New York Hyper Curl นะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะ จะปัดทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างเลยนะคะ ต่อไปนะคะยินจะใช้เป็น blush on สีส้มของ ODBO นะคะตัวสีนี้คือปัดกับลุคไหนก็สวย ต่อไปเราจะใช้เป็นลิปของ Maybelline Hyper Curl นะคะ เบอร์ 350 คือถ้าสีนี้จะให้ความแบบ ฉ่ำๆนิดนึงทุกคนมันจะสีสวยมากแล้วก็เกลี่ยนะคะ เพราะว่าเราอยากได้ปากแบบนางเอก feel นางเอกนะคะ มันก็จะสวยขึ้นไปอีก ถ้าเราเกลี่ยนะคะ มันจะช่วยแบบไม่แดงเกินไม่ชุ่มเกินนะคะ จากนั้นก็เป็นอันเสร็จนะคะ อันนี้ ตอนนี้นะคะก็แต่งกันเรียบร้อยแล้วเป็นลุคเกาหลีที่แบบฉ่ำๆแม่ก็ <laughs> ฉ่ำๆแม่เลยนะ ก็เป็นลุคเกาหลีนะคะที่แบบ ทุกคนแต่งได้แล้วก็เครื่องสำอางที่ยินเอามาเนี่ยเป็นของถูกและดีนะคะ ก็คือเป็นหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาคือน้องมีแน่นอนนะคะ คือราคาถูกมากทุกคน ไปดูเอาแล้วกันถ้าอยากได้เครื่องสำอางถูกนะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อ อันเนี้ยคือแบบใต้ตายินอะเป็นคนใต้ตาดำมากนะคะ ก็คือเป็นภูมิแพ้ใต้ตาแหละ แล้วก็ คือน้องไม่ได้ใช้แบบ น้องไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ในการแบบ ลงเลย คืออันนี้คือแบบปกปิดได้ดีนะคะ แล้วก็ เนียนด้วยนะคะ ใช้แป้งด้วยนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้หน้าเราเนี่ยไม่วาวจนเกินไป เราก็จะใช้ลงแค่ T-zone ใช่ไหม ลิปนะคะ ยินก็ใช้เป็นSuper Matte Ink นะคะ เป็นของ Maybelline นะคะ ตัวนี้ คือทุกคนต้องไปซื้อ เพราะว่ามันเป็นสีใหม่ที่สวยมากๆ แล้วก็ ลุคนี้นะคะ ก็เป็นลุคเกาหลี นางเอกเกาหลีที่แบบ แต่งน้อยแต่สวย สวยขึ้นกล้องเลยทุกคน ถ้าเผื่อใครชอบลุคนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเผื่อใครยังไม่กด Subscribe ก็สามารถกด Subscribe ได้ที่ด้านล่างนะคะ แต่ถ้าเผื่อใครอยากพูดคุยกับยีน สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือไปติดตามที่ IG ได้เลยนะคะ ยีนก็ มาลงคลิปแล้วนะคะทุกคนอย่าว่ากันนะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย